สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับน้ำเช่นเคย กับหัวข้อ Random ไพ่เล่าเรื่องนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วนะคะ เราจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะในการ Random เพื่อไปดูว่าเป็นเรื่องราวของใครอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวจะให้ไพ่เล่าเลย อ่า การเข้ามาดู Random มันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ มันอาจ อืม มันไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้เนาะ แต่ถ้าเกิดดึงดูดเข้ามาฟังมาเจอแล้วมันตรงนะคะ ก็ขอให้รับเฉพาะคำทำนายที่ดีกลับไป หากได้ผลลัพธ์ไหนที่มันไม่ดีต่อใจ หรือไม่ตรงก็อย่าเก็บไปคิดซีเรียสใส่ใจนะคะ ถือว่าเขามาฟังน้ำเล่าเรื่องราวสนุกๆให้ฟังเนาะ มา เราจะมาเริ่มดูกันเลยนะคะ ขอดูเรื่องราวความรักหน่อยว่าเรื่องราววันนี้จะเป็นเรื่องของใครอะไรยังไงนะคะ ขอให้ไพ่ทาโร่สำรับนี้นะคะ ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อย ขออนุญาตครูบาอาจารย์ด้วยนะคะ ขอดูเรื่องราวความรัก ของเพื่อนๆที่จะมาเจอคลิปนี้ เป็นของใครคะ สามเหรียญนะคะ ขอดูเรื่องราวความรักค่ะ เรื่องราวความรัก สองเหรียญ เดี๋ยวนะ น้ำเห็นไพ่กลับ โอ้แต่เจวิลกลับมา <laughs> ขอดูเรื่องราวความรักค่ะ The Lover อืม The Lover มานะคะ ขอทราบ energy ความรักในวันนี้หน่อย สามไม้ โอ้โห สามสามสาม เพื่อนๆ เลขนางฟ้านะคะ <laughs> ตองสามมาแล้ว อื้อหือ สามสามสาม อัศวินถือเหรียญนะคะ ช้ามากๆด้วย Four of Wands โอเค น้ำมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มีสิทธิ์พัฒนานะ แต่มันอาจจะช้านิดนึงค่ะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับโฟกัสในเรื่องการงานการเงินนะคะ น้ำมองว่าเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ อยู่ไกลกันละหนึ่ง ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะคะ แล้วแต่กรณีเนาะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยนะ มองว่าคนคนนี้ค่ะ เขามองไปยังอนาคต เขาวางแผน เกี่ยวกับเรื่องของอนาคต ไว้นะคะ โดยขณะที่แผนของเขานั้นน่ะ มีเพื่อนๆอยู่ในนั้นด้วย แต่มันเหมือนกับตอนนี้เขาต้องการที่จะโฟกัสในเรื่องการเงินการงานนะคะ เพราะเขาอาจจะอยู่ในจุดที่เหมือนกับ น่าจะมีปัญหาในเรื่องการเงิน เขาและเพื่อนๆเนี่ยน่าจะรู้จักกัน ผ่านทาง สังคมงานนะคะ การงานนำพามาให้รู้จักกันหรือเป็นสังคมเพื่อนสังคมออนไลน์นะคะ ตามหน้าไพ่ แล้วก็รู้สึกถูกชะเขาเรียกว่าถูกชะตาถูกใจกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับถูกดึงดูดให้เข้ามาหากัน ต่างคนต่างชอบกัน แต่เป็นความสัมพันธ์ระยะไกลนะคะ หกเหรียญนะคะ มีการ support ความรู้สึกกันนะคะ เขาอยากที่จะ support ความรู้สึกให้กับเพื่อนๆ อยากที่จะเหมือนกับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ support ทางการเงินหรือแม้กระทั่งความรู้สึกอะค่ะ เขาอยากจะเป็นฝ่ายที่ให้เพื่อนๆ แต่ตอนนี้เหมือนกับเขายังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่ พยายามที่จะจัดการนะคะ ชีวิตการเงินการงานให้เข้าที่เข้าทาง เพื่อที่เขาจะได้มา support หรือมา offer เพื่อนๆได้ หนึ่งไม้เพราะเขามี passion โอ้โห ไฟลุกเลยนะคะ คนคนนี้เนี่ย passion ที่เขามีกับเพื่อนๆนะ เขารู้สึกว่าเขาเจอคนที่ใช่แล้ว เขารู้สึกว่าเพื่อนๆคือโชคชะตาของเขานะคะ ที่ทำให้เขาแบบ มาตกหลุมรักได้มาเจอกัน สี่เหรียญนะคะ แล้วไม่อยากที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปเลย อยากจะเก็บเพื่อนๆไว้คนเดียวนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะ เออ แต่เขาอาจจะนิ่งไม่ค่อยพูดอะค่ะ แต่ในใจคือแบบมีไฟลุกเลยนะคะ ถ้าเกิดเขาเห็นเพื่อนๆคุยกับใครเนี่ย เขาจะรู้สึกแบบ เหมือนมีอะไรแผดเผาในใจ แต่เป็นความแผดเผาที่ดูนิ่งมากๆนะคะ <laughs> เอิ่ม หรืออีกนัยหนึ่งช่วงเนี้ยเขาพยายามที่จะเก็บเงินประหยัดนะคะ เพื่อที่จะได้เอาเงินมา offer เพื่อนๆ เหมือนกับเขาพยายามที่จะจัดการชีวิตของเขาให้มันเข้าที่เข้าทางเนาะ ขอดูอีกค่ะ เรื่องราวความรักจะเป็นยังไงอีก อืม เรื่องราวความรักจะเป็นอย่างไร King ไม้นะคะ การสื่อสาร การ take action นะคะ จากเขา เขาเป็นคนที่บ้างานเหมือนกันนะคะ คนเนี้ย เป็นคนบ้างาน แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับเป็นผู้นำนะคะ มีความเป็นผู้นำสูง อ้าว สี่ถ้วยมาบอกอะไรเอ่ย สี่ถ้วยมาบอกอะไร King of Cup The Magician โอเค ถ้าเพื่อนๆเห็นเขาไม่สนใจนะคะ เห็นเขานิ่งไปเนี่ย จริงๆเขาไม่ได้อยากจะทำ ไม่ได้อยากจะเทเพื่อนๆนะคะ แต่เขาเหมือนกับ ต้องการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเขาก่อนนะคะ เพราะเขาถ้าเกิดเขาไม่มีความมั่นคง เขาก็ไม่สามารถที่จะมา offer เพื่อนๆได้ นี่คือความรู้สึกที่เขารู้สึกนะคะ เหมือนกับเขาพยายามที่จะเหมือนกับ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง เก็บเงินนะคะ เพื่อที่ว่าถ้าเกิดเขามั่นคงแล้วเนี่ย เขาก็อยาก ที่จะมา offer มาดูแลเพื่อนๆนะคะ เพราะถ้าเกิดเขาไม่มีงานไม่มีเงินนะคะ มันก็เหมือนกับตัวเขาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมา support อะไรเพื่อนๆได้เนาะ อ่ะ ขอขยายสามเหรียญหน่อยค่ะ อืม สามเหรียญคือ Two of Cups นะคะ เขาชอบเพื่อนๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันเลยอะ่ะ มันมีความรู้สึกดึงดูดเหมือนที่น้ำพูดนะคะว่า เขารู้สึกว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนกับโชคชะตาเป็น destiny เป็นเนื้อคู่ของเขานะคะ เขารักเพื่อนๆตั้งแต่ ครั้งแรกที่เจอกัน และเขาก็สามารถที่จะยอมได้นะคะ เหมือนกับเป็นเจ้าป่านะคะ แบบไม่เคยยอมใครแต่ยอมให้กับเพื่อนๆ อือหือ <laughs> อ่ะ ขอขยายสี่ถ้วยเนาะ สี่ถ้วยมาบอกอะไร ขอขยายสี่ถ้วยหน่อยค่ะ ห้าไม้นะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาที่ไม่เข้าใจกันบ้างเนาะ ต้องใช้ความอดทนในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาก็อยากจะบอกว่า อดทนกับเขาหน่อยนะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีเรื่องให้ต้องจัดการเยอะนะคะ เรื่องที่เข้ามากวนใจเขา ทำให้เขาคิดมาก เขาไม่อยากที่จะห่างจากเพื่อนๆ ไม่อยากทะเลาะ ไม่อยากแบบ มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ย โอ้โห แบบเป็นคนจริงจังอะค่ะ เป็นคนจริงจัง แล้วก็ทำอะไรแบบ โอ้โห น้ำมองว่าตัวเขาอะค่ะ รู้สึกว่า ถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันยังไงนะคะ เขาก็จะไม่ยอมปล่อยมือเพื่อนๆ เขารู้สึกว่าเขาได้เจอคนที่เขาตามหาแล้วนะคะ เดสตินี ของเขา โชคชะตานี้นะคะ มา ใบสุดท้ายนะคะ ให้กับสี่ถ้วย บทสรุปความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรคะ บทสรุปความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเป็นอย่างไร Nine of Cups นะคะ รอคอยที่จะมามอบความรัก มา offer เห็นไหม ท่าเดียวกันเลยนะคะ เขารอเวลาที่จะเข้ามา เพื่อบอกรัก บอกความรู้สึกของเขา มา offer ความรักความมั่นคงให้กับเพื่อนๆนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคนที่อยู่ไกลกันจริงๆเนี่ย ต่างที่ต่างถิ่นนะคะ มีการส่อง มีการมองกัน อืม เขาอยากได้โอกาสในความสัมพันธ์นะคะ เพื่อพัฒนา แต่มันอาจจะช้านิดนึง เพราะเขาต้องการสร้างความมั่นคงก่อน แต่เขาเป็นคนที่จริงจังมากๆนะคะ และสิ่งที่เขารู้สึกเลยเนี่ย เขามี passion กับเพื่อนๆมาก และจะไม่ยอมสูญเสียเพื่อนๆไปนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะดูแบบ ดูนิ่ง ดูช้ามากๆก็ตาม ถ้าเห็นเขาไม่สนใจเนี่ยนะ มองว่าเขาเอาเวลาไปโฟกัสที่การงาน การเงินของเขานะคะ จัดการชีวิตส่วนตัว เพื่อที่ว่าจะได้มีเงิน มีความมั่นคงมากพอนะคะ ที่จะเข้ามาดูแลเพื่อนๆได้ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับสิ่งที่เขาคิดเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวน้ำขอ move ไปกับไพ่ oracle เนาะ ก่อนที่จะไปดูไพ่ oracle นะคะ เดี๋ยวน้ำขออักษรชื่อของเขาคนนั้นหน่อยเนาะ อาจจะเป็นของเขาหรือว่าของเพื่อนๆก็ได้นะคะ มีตัวอักษรใดบ้างคะสำหรับเรื่องราวความรักนี้ กำหนึ่งเนาะ อ่ะ อีกสักสองสามตัวดีกว่า น้อยไปนะคะ อ่ะ สี่ตัว <laughs> โอเคนะคะ ก็จะมีเนาะ ตัว T นะคะ ตัว T ตัว D นะคะ อ่ะ ตัวซ้ำกันน้ำจะเก็บไปเลย มีตัว Z ขึ้นมา ตัว Z นะคะ ตัว N ตัว E นะคะ ตัว L นะคะ อืม ตัวซ้ำกัน ตัว V นะคะ ตัว V ตัว U ตัว O นะคะ อ่ะ ตัวซ้ำกัน มีตัว S นะคะ ตัว F อืม แล้วก็ตัว G นะคะ ตัว G ตัวสุดท้ายคือตัว Y ค่ะ อาจจะเป็นอักษรชื่อของเขาคนนั้นหรือของเพื่อนๆก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอขยับกล้องนิดนึง มาทีนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูว่า ทิศทางความรักของความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอ The Romance Angel แค่ใบเดียวเท่านั้นนะคะ guideline ความสัมพันธ์นี้ให้น้ำหน่อย ว้าว Romantic feeling นะคะ มันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแตกต่างกันมากๆเลยเนาะ อาจจะต่างความคิดความเชื่อต่างศาสนาได้ หรือว่าต่างอายุ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ เหมือนจะเป็นไปไม่ได้อะค่ะ แต่ในความเป็นไปไม่ได้กลับรู้สึกผูกพัน รู้สึกคิดถึงกันอย่างมากมายนะคะ เป็นความ romantic feeling สำหรับคนสองคนนะคะ ที่มาเจอกัน และรู้สึกกับดึงดูดเรากับมีคิวปิดตัวน้อยนะคะ มาแผงศร ยิงศรปักอกให้รู้สึกแบบ คิดถึงกันนะคะ นี่เป็นความ feeling ความโหยหา ความโรแมนติกนะคะ อือหือ โอเค ขอไพ่น้ำตาลหนึ่งใบเนาะ guideline ความสัมพันธ์นี้ให้หน่อยค่ะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ everything is not ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อืม ระหว่างคุณและเขานะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มาทีนี้เนาะ อุ้ยใต้สำรับทุกอย่างใช่ <laughs> น้ำขอข้อความจากเขานิดนึงละกันเนาะ ถ้าเกิดเขาสามารถที่จะพูดอะไรกับเพื่อนๆได้นะคะ เขาจะพูดอะไร น้ำขอเปลี่ยน อ่า การวางนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้อความกันนะคะ ว่าถ้าเกิดเขาสามารถที่จะพูดอะไรกับเพื่อนๆได้เนาะ เขาจะพูดอะไรคะ ขอข้อความจากเขาหน่อย ขอบคุณนะที่ผ่านมามีความสุขที่สุดแล้ว อืม You are the only อืม You are the one only นะคะ เธอคือหนึ่งเดียวในหัวใจ อืม เอาไปหนึ่งกระดิ่งนะคะ เราคิดถึงเธอทุกวัน <laughs> เธอเคยแคร์เราไหม ฟังเพลงแล้วคิดถึงเธอ เรายุ่งเรื่องงานมีเรื่องส่วนตัวให้ต้องคิด เห็นไหมคะว่าเขาโฟกัสที่การงานจริงๆ มาอีกข้อความหนึ่ง เรากลัวว่าเราอาจจะไม่ดีพอสำหรับเธอ ใต้สำรับก็คือ อยากเจอเธอเร็วๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูเพลงในความสัมพันธ์กันเนาะ ขอเพลงไทยก่อนเลยนะคะ อาจจะเป็นเพลงของเขาหรือว่าของเพื่อนๆก็ได้นะคะ สำหรับคนที่มาคอมเมนต์น่ารักมากเลยนะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ น้ำจะได้เอาไปปรับเนาะ อืม แต่อาจก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เพลง <laughs> เพลงงอนะคะ เพลงงอ เพลงที่สุดในโลกนะคะ อือหือ รู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอโชคดี <laughs> เพลง ฝากความยินดี อือหือ ของพี่แคลดนะคะ อ่ะ เพลงต่อไปเลยเพลงขอโทษนะคะ ของโดมจารุวรรณ เพลงข้างกายนะคะ ใครไม่เคยฟังลองเปิดใจไปฟังดูนะคะ อืม แต่ถ้าไม่ตรงก็ขอให้ปล่อยผ่านอย่าไปซีเรียสจริงจังเนาะ เทียนส่องใจนะคะ อือหือ เพราะมากเพลงนี้ ทักครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวน้ำขอเพลงสากลสองเพลงเช่นเคยนะคะ เพลง I Really Like You นะคะ I Really Like You เพลง Say Yes นะคะ อ่ะ ใต้สำรับคือเพลง เพลงนี้ค่ะ นี่ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่มาเจอ Random นี้ ขอให้ทุกคนสมหวังในความรักนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย